กับสบายดีพี่น้องกับสวัสดีเบอร์สมองสุบอลมาพบมาพอกับช่องสตาร์นางอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิเข้าได้เมืองพี่น้อง ไปซื้อกองมาใส่ห่อเขาเนาะ ไปด้วยรถซุปเปอร์คาร์หายัง จะไปไหนกันหรือ แม่ นั่นแล้วติ๊บเขานะ
พวกคุณชายไม่เป็นเลย ยังอยู่เพื่อนบ่ยังไปไป
นั่งสิบ่ไปจังได้เห็นกระโทรมาอยู่
ไป ไปไก่นะ
ฮะ ให้
ถือทั้งกุบถือทั้งย่อง
เอ้าเจ้าก็ใส่กรุ๊บเลย
กุบกะปัดต้นบ่พ้นพ้นบ่ตกได้นี่ใส่กุบ
อ่ะ ปะ
คนถือกุบอยู่แล้ว
พร้อมแล้วรถก็พร้อมนะ
หมวกหมวกอีโม่งอยู่ใช่เด้
เอ้า
ไปหาอีโม่งก่อน
วันบ่ตกดอก โอ้ยเปิดภาพไปทางใดเนาะบาดนี้
ไปเที่ยวในเมือง ไปปิกอัพ
ไปเที่ยวในเมือง
ไปปิกอัพขั้นโก้ขั้น
ป้าตัวสิไปล่าหยังไรทางหน้าบ้านนี่
ไปล่าไปล่าไปดังเก่า
เอามาคืนเลย
ไปหาล่าบ่เดี๋ยวนี้
ไป ใช้เสือข้างกลางน่ะ
ไป ไปดังเจ้ากับพี่น้องที่ไม่ใช่นะ
ไปนั่งเจ้าไปปักซ่อง
ไปปักซอง
เออ
เออ
มานั่งเจ้าก่อน เต่าน้อง
ไป
อ่ะ
ไปซองบ่มื้อนี่
ได้และนางเจ้านี่เนาะ ตีแต่บ่ว่างแล้วแม่นบอก
อ้าวพ่อจะสิเอาไปนำบ่เนี่ย
<laughs> กูปานโหลดเนาะ
คนขับรถนี่นะ
กูมีเรื่องสิเล่าสู่อีท่อพังอยู่นี่นี่ท่อเอ้ย กูหัวอยู่ผู้เดียว นอนคืนนี่กูก็หัว
ไว้พ่อกันโอกาสหน้าก่อน
กูบ่หัวนะได้เป็นตาหัวกะได้
พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
สบายดีพี่น้องโว้ย
สบายดี
นั่งไปอีกแล้วรถคันนี้
สบายดี เออมานขนาดมานได้ตัง
สบายดีพี่น้อง
มานมาน
ขนาด
แม่ใส่หมวก
แม่ใช่หมวกเฮ็ดหนา
บอกคือบ้านคือเมืองอยู่เปิดหนาออกมาสุด
ไม่ของอัน มันแดด
แมน
มันแดดก็เลยต้องอัน
ปิดพุ่งกับพี่น้อง
เดี๋ยวว่าถามก่อนแม่เอ้ยแม่เอ้ยถามเบิ่ง
ต้องถามเบิ่งทางตลาดน่ะเนาะแม่
แล้วเจ็ดเพิ่งกลัวให้แม่เฮ็ดแบบ ให้แม่ออกทับประตูดัน เฮ็ดให้ใส่เกียรติ ลูกไผ่ว่าเฮ็ดให้แม่มันแล้วสิเฮ็ดของนอนให้น้องของนอนน่ะจะเอาไปทางพุ่นเอาให้น้ำ บ่
จะเอาหน้าต่างอันเก่านั่นแหละ
บ่ทั่วเป็นแสนแม่
เอาหน้าต่างวงกบอันเก่าน่ะเอาไปใส่
อ่านะซูเปอร์ขับรถนี่ถ้าได้ง่ายกับสิไปก่อนน่ะน้องโอมสลองวันเกิดนั่นแหละ
ว้ายอย่าลงไปตี้ค่ะจะลองไปเกิดน้องอีกไป
อันอยู่ผัดบ่มีเงินเลยไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็ยังบ่ทันได้เงินไปอยู่ได้ยืมเนี่ยเด้อ
เรามันเกิดยังเราเกิดมือใด
น้องโอม
มือใด
น้องโอม
แล้วเกี่ยวเขา
แล้วเข่า
อาจจะ
เตรียมการไว้แล้วเสียจัดยังไงว่าซั่น
เตรียม ไอ้อ้ายผู้อยู่เกาหลีก็เตรียมคือกัน
เออ
ของขวัญเมีย
เตรียมของขวัญไว้ให้น้องทางนั้นก็ให้น้องจัด จัดใหญ่ฮะ
จัดใหญ่
เบียร์น่ะถามว่าวิทย์ล้านเท่าไรว่าซั่น
เออ
อันอยากได้ตู้ฝากเชิญเจ้าของตู้นำ
มัน ตู้จะกินปลาตู้ก้อยคน
ใครใครอยากได้ตู้วันทางมวนน่ะโทส่วนเจ้าของตู้น้ำว่ามึงว่า ไปพอกันตลาดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ว่าได้ได้ช่วงนี้ดอกมัน
หนทางครับ หนทางก็จักสิเป็นอะไรอะ
โอ้ยแม่ ไปถามแม่เห็น
เฮาบ่ได้ไปแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็แพงเขาแม่มันมานั่ง
ทาง
อ่า
นานๆเข้าป่า
โดนเข้ามาในเมืองเทื่อหนึ่งอะลีเนาะเห็นหยังก็พากันท่วงว่าซั่น
มันนอก
พระเจ้าสิเฮ็ดอิหยังก่อนนี่น่ะ โรงงานอิหยังก็ เอ้ย
นางมันจัง นางลาด
ประกาศ เออ
ไหวว่า
เจ้าเจ้าบ่อยากมาขายเครื่องเว้ย
โอ้ยว่าขายใจก่อน
<laughs> ดินลูกไม้เลย
โอ้ยกระบอก ว่าที่
นี่
ก็ก็ยังหาประสาน
ใช่ ใช่
ก็ไปนะ
เออเล็กนะบ่
ได้ล้างโง่นะคะ
เอาเขาอันลูกไฟบอกนะว่าเก็บเอารถเลย ดินจะสั่นไป เขาแบ่งขาย พูดเงินบอก ถ้าเราบ่ฮู้เฮาบ้านนอกแฮงเฮาเลยบ่ฮู้ว่าดินจัดสรรหรือบ่จัดสรร
มันมันบ่ได้ก็มันได้ตามตารางเมตรตามนั้นคือนั่นคือนี่ เขาแม่นอะไรดีอยู่เพื่อนต่อเขาจะเขาจะมาดูให้อยู่เขา
บ่ได้มีแต่รถเฮาเด้น่ะเขาเจ้าก็ยังมีรถนั่นนี่มาอยู่ มีโกะพญามาคือกันนะเฮา ว่าตัวเฮามาตั้งแต่เช้าอัน นั่นน่ะเฮ็ดกูกะโลของน้ำนักสิมาอีก บ่ได้มาแต่เฮิงแหละ
มันออกเขาอันนั้นตลาดเรื่องสิ่งแรกของมา
เดี๋ยวเฮาเขา เดือนสิบเนาะเดือนนี้ เดือนนี้เดือนเก้าเลยเนาะ เดือนสิบนี่เพ่งเลยเนาะของเขา เดือนเก้านี่เอาดับเดือนดับเนาะ นักเรียน ข้าวเขาโรงเรียนเด้เนาะ ใกล้สิฮอดยามเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ ใช่แต่ว่า เฮียนแม่เตียงน่ะปลอดคนเขาโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปีนี้น่ะ ปีนี้บ่มีคนเขาโรงเรียนแล้วแม่ก็จบไปแหละ จบมาเตะฝุ่นในบ้าน
ยาก
เอ๊ะ ปลารถถีบได้นี่เสี่ยวเจ้าได้ปลารถถีบ
ไม่ได้บอกเออ
อืม
ว่า
โอ้น่าสิหลังใหญ่เนาะเฮือนหลังนี้
ใหญ่ได้
หวาดเสียวจริงๆโห ไอ้คนส่งน้ำแข็งที่เฮ็ดน้ำแข็งเหี่ยแน่นะเมียว วันนี้รถลายใช่ปะมันสี่โมงกว่าแหละ ว่าสิมาตั้งแต่หกโมงก็สิบโมงกว่าแล้วฮอดตลาด
ข้างหลังน่ะบ่มี
แม่ทางหน้านี่ รถลายทางหน้า
อยากไปบ้านสอง
รถได้ รถเรามันเป็นรถสูงแล้ว
ได้
เข้าไปเฮาก็เฮาก็สิสั่งกินบ่เป็นนี่ร้านนี่
เออ
นี่นี่ จักสิสั่งกินได้ได
ก็เขาก็มีป้ายให้สั่งเลย
รถดังใจได้มาร้ายแต่ข้างหน้าของเรา
อยากกินอยู่หักใครเข้าไปย่านสั่งกินบ่เป็น
เขาก็อ่านป้ายมันจะมีสื่อนั่นโยมีสื่อนั่นแล้วก็ อันแก้วแพงได้ เก้าสองพันหมดได้
ทางหน้า
รถจักรจะเฝ้าใส่ไปก่อน ใหญ่จะเฝ้า ก่อน รถไฟเป็นใหญ่เด้อ ทาง
หาคุณละ
จะได้ของ
อย่าพ่วงป้าโทรศัพท์
แล้ว คนฝากคนรักนะ
ป้า
รถเท้าไผกะแนมเด้มันรถหรู ฮอดละบาดนี้ อุ้ยเจ็บเบิดตูด
เดี๋ยวนี้ถืออันนี้ฮะเนี่ยนี่
ข้าเจ้าขับรถอันนี้ข้าเจ้ายังแน่รถเฮา
เขาสวย
สิย่างเข้าตลาดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
รถห้ามันโลโซ
ไฮโซค่ะ
ไอโซ
ไม่ใช่ไรไม่ใช่ไฮโซนะโลโซ
โลโซ
โลโซ
โชว์ไปโชว์มา
แม่
พี่น้องจ๋า
ถึงแล้วก็เดินเข้าตลาดสิครับบัดนี้ ป๊าดตัว
อ้าวไฮโซพายกระตา บนกระตา
มันกระตา
กระต่ายมีทุกคน
ถ้ายังสิรถกระตากันแห้ง
ได้แบบนี้แหละ
อ้ายันเขาเจ้าลงถีบลงแดนมาเจ้าพายกระตาขางเดียวกันบ่
โย่
มาด้วยกัน
แก่ง ไปด้วยแก่งแก่งพายกระตา
ที่เขาค่ายแบบนี้อืม
อืม
กระตานี่บ่ได้ธรรมดานะพี่น้องสามสิบห้าพันกีบ ก็คือพากันอย่างตากแดดแท้
เขาโหมน้ำมาสิ แห้งยาวแล้ววะ
เนี่ยผมมันไม่ยาว
ป้าก็จะอยู่ว่ะ พากันมาแห่งใดเด้ อ้ายหลานสาว
เอามาเห็นกันนี่
หลานสาวมาอยู่นี่นี่เอง
สวัสดี
มานบ่
เงียบๆไปมืออะไรกันเนาะ
ไป ไปห้าง
เฮ้ยเสย
แล้วเขาจะเก็บค้างเขา
อ่าตัว
ย่างก่อน
มีการหาอย่างก่อนอย่างลังอยู่อะ
ได้
อ้าวมาเฝ้าผู้ได้บาทนี่บ่าวดาว
เบาดาว
ยัง
อู้
บ่ได้ถามจำนะกิน
ว่อนหมดไหนอ่ะ
รถนะเดี๋ยวให้ทาส้มหาให้ ตัวนั่นน่ะราคาราคาสามสิบแปดอยู่อัตตปือเอ้ยอยู่ปักเซ่งามงามปีสองพันสอง
มาซื้อเสื้อขาวให้เพิ่นสิเขาเฮียนเนาะ
แต่ว่ามัน มันใกล้โหดแค่ไหนเขาโอนเงินก่อนถ้าจะเป็นบ้านนะคะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเสื้อผ้าก็มีอยู่ตรงงามอันนี้
มาคุณนางแทน
มาตัวนางแทนนะจัน
เจ็บแอวได้ขี่รถอัน อันน่ะขี่วิโก้
มาตัวสีซื้อให้ลูกชายวะเนี่ย
โอ้มันบักหลายเป็นลูกชายนะก็เห็นนะ
มันมักหลายแล้ว
เบิ่งก่อน
โอ้ มันสวยจังเลย
อ้าตีวะ
ค่ะแต่ว่า
แม่
แต่ลูกชายเพิ่น
เอ้ยได้ลูกชาย
แม่น
ลูกชายไปไทยลูกชายลอยลูกชายละ
ให้ให้อันเตี้ยเตียงคายเด้อ
อ้วนไม่ใช่สามมันนี่ เออ อยากได้ลูกชาย
ยาวไปบังเกิดบ่ฮู้
ก็ซื้อติแหละ อืมซื้อติแหละแม่ให้ลูกชาย
แม่นให้บักคำนะ คือเอวใหญ่แท้
น่ะอายุแม่หันให้ซื้อ มีแม่กับแพงเงินหลายแต่อยากเฮ็ดบุญนั่นนี่จังมา มันบ่เฮ็ดบุญนะยันบ่เห็นตลาด
ใช้เอว โอ้มันใส่ชอบแบบ เอวใหญ่
ตั้งผีเด้อพี่น้องเด้อมักก็ได้ก็เลือกเอา
มักตัวใดก็เลือกเอาแม่นเจ็ดเตียงสิจ่ายวะ
<laughs>
ไปเอาสามสองค่ะเจียงเสือ
ห้องมันบอกเขาก็
บอกพอธรรมดา
งามเฮ้ยพอได้นะ
หาก็มาฮอดนั่งรถไถตักอีตะแอะมานี่
พอได้นะ
ร้อยหนึ่งบ่
มาว่าสิพ่อมาอ้วนบ่พ่อซ้ำ
เออเพิ่นอยู่เฮือน
โอ้ คันว่าเรื่อง
น้ำเมียเมาแหละ
เมาเมาก่อนพี่น้องซื้อ ได้ยังเฮ้ย
ได้เบิดแล้วบ่ได้ครบแล้ว
ไม่ใหญ่เหลือไรเป็นโต
ครบแล้ว
สิเมื่อแล้วนี่
เดี๋ยวเห็นสี่ห้องแล้ว
ได้แล้วบ่
เอาของละ บ่แล้วไปนี่ก่อนลูกสื่อสื่อถิ่มไว้ก่อน
ซื้อทิ้งไว้ก่อนนะเมียวเอา
มาจังแล้ว
คือบ่อยู่ใส่กระตาลูก
เอาซะ
บ่มันหนัก
โซลี่ได้ไหม
หาเบิ่ง
อ้าว
เออเออเออ
โอเค
สิมาเอาอยู่นี่เด้อเด้อสิมาเอานี่เด้อ
ปลีมาเลือกส่งอีพี่เนี่ย
อยากส่ง นี่เดี๋ยวมันยัง
ถามหาว่าไปไสแล้วกำลังว่า ไปนั่นน่ะเมียวบ่ เลาะเบิ่งซื้อเครื่องของ มีแง่เตียงสิซื้อหยัง
ละเมียม ยังบ่ฮู้
เอววะใครใหญ่ใครใหญ่กว่ากันหน่อย
ซื้อ จักสิซื้อหยังเนาะ คือก่อน ซื้อหยังล่ะ เออ ยังบ่ทันได้หยังได้อยากได้หมักอื้อหมักแตงทางนอกเด้บ่มีบ่เนาะ
อืมไปรอเบิ่งซะก่อน รอเบิ่งซะก่อนนะฮักสิได้หยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เตียง
ฮะ
ใครใหญ่กว่ากัน
กลับเลยพี่น้องเอ้ยบัด สิ่งของเบิดลงหลายเลยพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อสมองสบาย ว่าทางลาวทางไทยหรือว่าเมืองนอกเนาะสบายดีน้ำเมียมันไปยังเนาะพี่น้อง